สวัสดีครับจากร้าน Santa Stage นะครับ วันนี้เราอยู่ในรถ อีซูซุนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวก่อนโฉมใหม่นะครับ จะเป็นไซส์ เก้า นิ้วมาพร้อมชุดหน้ากากนะครับ ลูกค้าที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ มันมีหน้ากากมาให้นะครับ จะมีทั้งแอร์กลมและแอร์เหลี่ยมนะครับ แอร์เหลี่ยมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนแอร์กลมก็คือก็กลมๆมาแหละครับ คราวนี้ลูกค้าได้นำรถมาติดตั้งตัวจอ Android ที่เป็นยี่ห้อ Dynamic นะครับ Ram สอง ROM สามสิบสอง นะครับ พิเศษนิดนึงตรงที่ว่าเขาจะ Built in กล้องบันทึกหน้าหลังมาด้วยนะครับ กล้องบันทึกหน้าหลังมาในโปรแกรมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เพราะว่ากล้องเนี่ยชัดมากครับ เป็นเป็น Full เอช ดี เลยนะครับ อันนี้กล้องหน้านะครับ เนี่ยครับ สังเกตว่าเขาจะบันทึกไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ บันทึกไปด้วย แล้วก็เราจะดูกล้องหลังสดๆเลยก็ทำได้นะครับ ดูจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะดูกล้องหน้าอย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วในกรณีที่เราฟังเพลงหรือดูหนังอยู่นะครับ เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ภาพข้างหลังก็ตัดมาให้ด้วยครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าได้ประโยชน์คุ้มค่านะครับ ได้ทั้งกล้องหลังนะครับ แล้วก็ได้ทั้งกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสเปค Ram สอง ROM สามสิบสอง เท่านั้นนะครับ ยี่ห้อ Dynamic สนใจติดตั้งก็ที่ร้าน Santa Stage นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ